สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วค่ะที่เจ๊บอลจะมาบอกสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2566 นะคะวันนี้นะคะทุกคนค่ะเป็นวันที่ 11 นะคะ 11 เมษายน 2566 นะคะเวลานะคะบ่าย 2:16 นาทีนะคะบ่าย 2:16 นาทีแล้วนะคะวันที่ 11 นะคะทุกคนค่ะหนูลงก่อนแน่นอนนะคะอ่ะทุกคนก่อนที่ทุกคนจะรับฟังแล้วนะคะอย่าลืมกดหัวใจให้เจ๊บอลนะคะแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์นะคะแล้วก็กดแชร์ นะคะทุกคนค่ะเป็นสะพานบุญด้วยนะคะหนูบอกแล้วว่างวดที่แล้วนะคะทุกคนหนูจะให้ ทุกคนมีโชคกับหนูและเอาเงินไปเที่ยวสงกรานต์มีเงินกลับบ้านกัน หนูบอกแล้วความฝันของหนูเป็นจริงนะคะซึ่งพาทุกคนไป ฝั่งฝันด้วยได้สำเร็จนะคะทุกคนค่ะตั้งแต่ตอนนี้ก็คือหนูเข้ามาแล้ว3งวดติดเนาะทุกคนเนาะเข้ามาแล้ว3งวดติดนะตั้งแต่387หนูให้3ตัวตรงๆเลยคือเลขเจ้าปู่นะคะแล้วงวดนี้แล้วงวดที่แล้วนะคะให้07 407กับ457เน้นๆเลยคือ07 4757ถูกไหมนะคะเพราะฉะนั้น07แล้วก็เข้ากันไปแบบเน้นๆตรงๆให้ทุกคนมีโชคมีลาภมีเงินไปเที่ยวสงกรานต์ นะฮะและทีนี้457เจ๊บอลก็ให้เป็นรัฐบาลไทยและออมสินรัฐบาลออมสินเนี่ยออก547ก็คือ ปังๆเลยสุดๆ3ตัวไปเลยนะคะทุกคนก็ดีใจกับทุกคนที่ถูกมากๆนะคะส่วนงวดนี้นะคะ16 เมษายน 2566 นี้นะคะใครอยากฟังกันแล้วใครอยากเห็นกันแล้วว่าเจ๊บอลให้เลขอะไรนะคะกดไลค์เลยสิคะกดไลค์เลยสิคะขอท้าให้ทุกคนกดไลค์ค่ะ ขอท้าให้ทุกคนกดไลค์กด แชร์นะคะแล้วก็กดติดตามเจ๊บอลเดี๋ยวนี้นะคะขอท้าให้กดไลค์กับกดติดตามเลยนะคะอยากได้คนติดตามสัก500,000นะคะทุกคนค่ะก็ฝากด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้เจ๊บอลด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะแล้วก็อ่ะต่อไปนะคะทุกคนค่ะพร้อมแล้วค่ะที่จะบอกแล้วนะคะก็16 เมษายนเนี้ยหนูชอบ5กับ9มากนะคะชอบ5กับ9แล้วก็เลข0ไม่รู้จะออกอะไรนะคะแต่เจ๊บอลจะให้ไว้ตรงนี้นะคะดูไว้เลยนี่เลยค่ะนะคะตรงนี้เลยนะคะทุกคนค่ะปังแน่นอนนะคะดูเสร็จนะคะให้กดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็ใครที่ถูกแนวทางจากเจ๊บอลแล้วเนี่ยให้ไปทำบุญนะคะต่อบุญต่อบารมีของตัวเองนะทุกคนนะจะได้ปังอีกเหมือนเดิมปังด้วยกันทุกๆงวดบอกว่าขอบุญนี้ยกให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของตัวเองปู่ศรีโซย่าศรีปทุมมาองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่ๆนับถือ นะคะปังแน่นอนนะคะทุกคนค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะมีเงินไปเที่ยววันไหลสงกรานต์อีกแน่นอนค่ะ16นี้ขอบพระคุณค่ะ